แล้วนี่ก็คือเสื้อผ้าทั้งหมดของเรานะคะ เคยมีตัวเดียวไม่ได้แล้วปะคือทุกคนต้องมีติดตู้อะพูดเลยว่าแบบซื้อเสื้อ crop มาทุกแบรนด์ทุกรุ่น ชอบเสื้อ crop ของร้านนี้ที่สุดชอบมากๆ น่ารักมากๆ น่ารักแบบคูณพันคูณล้าน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกับ Bbamby อีกแล้วนะคะ คราวนี้แบมตั้งใจจะมาบอกพิกัดเสื้อยืดลายสกรีนน่ารักแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันช่วงเนี้ยเนี่ยแบมอินมากๆ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดใช่ปะทุกคน แล้วก็มีการแบบ work from home เรียนออนไลน์ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้ ดังนั้นเราก็ต้องหา outfit น่ารักน่ารัก casual มาใส่นะคะ ซึ่งแบมก็มองว่าเสื้อยืดสกรีนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบฟิตแล้วก็เหมาะในช่วงนี้มากๆเลย เรียนเสร็จก็นอนได้เลยค่ะทุกคน ก็เลยอยากจะมาป้ายยาให้เพื่อนๆไปโดนด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันน่ารักจริงๆทุกคน ก็ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนคราวนี้มาที่ตัวแรกนะคะ ซึ่งแบมใส่อยู่เลย ตัวนี้ก็คือมาจากร้าน Oversize Closets นะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ แล้วก็จะสกรีนลายว่า Total Control นะคะ เดี๋ยวจะลุกให้ดู Total Control แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ตกอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ราคาถูกมากทุกคน ตัวนี้คือแบมใส่ไปถ่ายรูปมาแล้ว คือผ้ามันไม่ได้หนาขนาดนั้น ก็คือใส่แบบสบายๆ แล้วก็ไม่ได้บางนะคะ อันนี้คือซักมาแล้วรอบนึงนะคะ ก็คือไม่มีความยุ่ยอะไรเลย อันนี้คือยังไม่ได้รีดด้วยซ้ำแอบเขิน <laughs> ประเทศไทยที่มีแต่ฤดูร้อนนะคะ แบมคิดว่าโอเคมากๆ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบว่าสาวตัวเล็กน่ารักตอนเช้าก็ grab ขึ้นมาเรียนออนไลน์แบบนี้คือน่ารักสุดๆเลยทุกคน สมควรจะไปจัดมากๆนะคะ ตัวที่สองนะคะก็มาจากร้านเดิมเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีชมพูแล้วก็จะเป็น crop นะคะ ส่วนแขนเสื้อเนี่ยก็จะยาวนิดนึง ตัวนี้แบมใส่ไปถ่ายรูปมาแล้วนะคะ พูดเลยว่าเหมือนบาร์บี้เลยทุกคน คือมันเป็นสีชมพูที่แบบกำลังมา เป็นสีชมพูแบบสีเด่นชัดเจนมากๆ ว่าเราแบบ work from home หรือว่าเรียนออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่กางเกงนอนสบายๆได้เลย หรือว่าถ้าเราจะไปข้างนอกตัวนี้คือสไตล์ได้เยอะมาก ใส่กับกางเกงลายสกอตแบบที่แบมใส่ไปถ่ายรูปนี้ก็ได้ หรือว่าใส่เป็นกระโปรงสีขาวยีนกางเกงยีนใส่ได้หมด คือสไตล์กับทุกอย่างเข้าหมดเลย ใส่กางเกงแบบสีสันสดใสก็ได้นะคะ คือมันแบบ trendy มากตอนนี้ทุกคนไปจัด ตัวต่อไปก็ยังเป็นร้านเดิมอยู่นะคะ คือแบบเทรนด์สีสดๆ นี่คือมาแรงมาก ตัวนี้ก็จะเป็น crop เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นแขนกุดด้วย ก็จะสกรีนลาย Peace and Quiet นะคะ พูดเลยนะว่าจากใจว่าแบบไม่เคยมีเสื้อแบบสีแบบนี้มาก่อน แต่ว่ามันน่ารักมากเลยดูดิ คือมันขับผิวมากๆ หลายๆ คนใส่ได้นะคะ ไม่ได้เล็กจิ๋วหลิวเกินไปนะ แล้วก็แขนเสื้อก็ไม่ได้แหวกลงมาเยอะนะคะ แต่ว่าผ้าน้องก็จะบางนิดนึง แล้วก็น้องไม่ได้แบบเก็บขอบมานะ ทำให้เวลาเราซักเนี่ยมันอาจจะแบบม้วนเข้าแบบเนี้ยเราก็ต้องรีดด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ match ได้กับทุกอย่างทุกคน คือตอนนี้แฟชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบ แฟชั่นยุคนี้ทุกคนมันแบบไม่มีขีดจำกัดนะคะ ว่าเราจะเอาสีไหนมา match กับอะไร แบบว่าตอนนี้ยิ่งสีสดๆ สีแบบที่เมื่อก่อนใส่ไม่ได้อะไปหยิบมาใส่ได้เลย แม้กระทั่งลายสก๊อตอะทุกคนมันก็กลับมา คือทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าใส่ไปจะแบบดูแปลกหรือเปล่า ดูแบบเฮ้ยแต่งตัวเยอะหรือเปล่า คือพูดเลยชอบอะไรใส่ไปเลยนะคะ เอาจริงๆเราก็ไม่ต้องไป concern ความคิดเห็นคนอื่นมากขนาดนั้นนะคะ ว่าใส่แล้วเรามั่นใจ happy อะไรเงี้ย จบทุกคน ตัวต่อไปนะคะจะมีความแบบว่าคล้ายๆตัวที่แบมใส่อยู่เพราะน้องจะเป็นสีเหลืองเหมือนกันใช่ปะเฮ้ยเป็นเหลืองเฉดเดียวกันเลย อาจจะมีความเข้มมากกว่านิดนึง เขียนว่า you give life to what you give energy to ทำคอนเทนต์อยู่บ้านคือเหมาะมากๆเลยนะคะ คือช่วงนี้เขาแบบแอบฮิตเลี้ยงต้นไม้ไว้ที่ห้องใช่ปะถึงแม้ว่าแบมจะไม่มีแต่แบมรู้สึกว่ามันเข้ามากเลย ถ้าเกิดเราแบบใส่อย่างเงี้ยแล้วก็กางเกงขายาวสบายๆถ่ายคอนเทนต์กับต้นไม้ที่บ้านคือ สองตัวนี้ก็คือจะเป็น oversize เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสาวๆตัวเล็กแบบเราก็ใส่ได้นะ ไม่ได้ดูใหญ่เกินไป ก็ดูเหมือนแบบแอบฉกเสื้อแฟนมาใส่อะไรประมาณนี้ ต่อมานะคะ มาที่ร้านถัดไป ตัวนี้ก็คือร้านยิง ad มาใส่แบมแหละ เรารู้สึกว่าแบบมันน่ารักอะ่ะ ก็เลยสั่งมาสองตัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้ว เพราะว่าอีกตัวหนึ่งให้คุณแฟนไปแล้วนะคะ คือเห็นว่ามันน่ารักดี มันเป็นแบบเป็นน้องหมีถือถั่วฝักยาวทุกคน คือมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่คือมันน่ารักอะเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบ คือผู้ชายใส่ก็ไม่ได้จะดูมุงมิงเกินไป ผู้หญิงใส่ก็ดูเท่ๆนะคะ แต่ตัวนี้มีความ oversize หนักมากดูดิ แขนเสื้อคือใหญ่เวอร์ ใส่ไปคือเหมือนเดรสเลยทุกคน ของแบมจะเป็นสีขาวแล้วก็ของแฟนจะเป็นสีดำนะคะ ใส่คู่กันก็ประมาณนี้เลย ตกตัวละ สองร้อยห้าสิบ นะคะ คือผ้าหนามาก หนาแบบคุ้มราคามากๆเลยอะแล้วก็ผ้านิ่มใส่สบายมาก น่ารักจริงๆ ซื้อมาใส่คู่เนี่ย น่ารักมาก ต่อมาก็จะเป็นร้านโปรดของแบม ซึ่งพูดเลยว่าร้านเนี้ยเขาเคยส่งมาให้แบมรีวิวแล้วครั้งหนึ่งแต่แบมก็ติดใจเขามากก็เลยได้ไปจัดของเขามาอีกหลายตัวเลยนะคะ ชื่อร้าน Fave Things นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแรกที่พี่เขาส่งมาให้ เขียนว่า Vacay แล้วก็จะเป็นแบบสกรีนเป็นลายภูเขา เฮ้ยเป็น nature ที่เราไม่สามารถสัมผัสได้ตอนนี้ เพราะว่าแค่ออกจากบ้านก็ยังออกไม่ได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ฟอนต์จะแบบฟอนต์หรูๆตัวบางๆอะผ้าของเขาอะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผ้าดิบหรือเปล่า มันจะเป็นผ้าที่มีลายแบบจุดๆอะ ไม่รู้อะแต่คือใส่แล้วนิ่มมาก ตัวนี้ก็จะเป็น oversize เหมือนกัน แต่จะเป็น oversize ที่ไซส์เล็กกว่าร้านแรกของแบมนิดนึง ถ้าเกิดกะแบบว่าแบบเป็นไซส์ เอ็ม แอล ของผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ แขนก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ ใส่แล้วรู้สึกว่าแบบเป็นสาวมินิมอลอะไรอย่างเงี้ย ใส่กับขาสั้นสีขาวก็ได้ หรือว่าใส่กับจีนส์ก็โอเคเลยนะคะ เป็นเสื้อที่แบบยุคโควิดต้องมี เพราะว่าไปเที่ยวทิพย์นะคะ ทุกคนเที่ยวในเสื้อ แล้วอันนี้ก็คือที่แบมสั่งเพิ่มมานะคะทุกคน จุกๆ อุ้ยพี่เขาแถมหมวกมาให้ด้วยน่ารักมากเป็น I L Y S B นะคะ I love you so bad เป็นหมวกแบบว่าลายจีนส์นะคะ จะเป็นจีนส์เข้มๆ ใส่หมวกให้ดูก่อนละกัน อันนี้จะเป็นทรงแบบที่มันป้านๆหน่อยนะคะ อุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ คือสีจีนส์นี่คือพูดเลยว่าใส่กับเสื้อไหนก็คือเข้าหมดนะคะอุ้ยทุกคนน่ารักมาก ใส่กับตัวนี้ยังเข้าเลยอ่ะดูดิ I love you so bad นี่นะคะใส่มาในซองพลาสติกแบบหนาคุณภาพดี ไม่ผิดหวังกับร้านนี้จริงๆ ผ้าเขาดีทุกตัวนะคะ อันนี้จะเขียนว่า Paris Fashion Week นะคะ คือมันน่ารักจริงๆ ฟอนต์ detail เขาดี แล้วผ้าจับคือรู้สึกเลยว่าแบบหนาดีมากๆเลยอะค่ะ ซื้อมาไม่มีทางผิดหวัง คือต้องซื้อซ้ำจริงๆอะทุกคน แล้วก็มาที่ตัวต่อไปนะคะ แบมก็คือยังไม่มีความหยุดกับสีเหลือง ไม่รู้เป็นไรแต่รู้สึกว่าใส่สีเหลืองแล้วนอกจากผิวเราจะดู bright ใช่ปะยังรู้สึกว่าแบบชีวิตสดใส happy อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นะคะ ลายสกรีนของเขาจะเขียนว่า flower market นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบรูปดอกทิวลิป แบบสกรีนลายลงมา คือน่ารักมุงมิงมากๆ ออกแนวคล้ายๆแบบตัว Vacay Needed ตัวเก่า แต่ว่าสีจะเป็นแบบคนละสีกับ Vacay Needed นะ เดี๋ยวเทียบให้ดู เสื้อสีเหลืองเยอะเกินจนแบบมีหลายเฉดสี อันนี้จะเป็นเหลืองแบบเหลืองอ่อนๆเลยออกแนวพาสเทลนิดนึง ส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบเหลืองออกแนวเนื้อๆหน่อยนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเหลืองแบบเหลืองมากที่สุดเลย ประมาณนี้นะทุกคน เทียบเฉดสีให้ดู ตัวนี้ก็ขับผิวเหมือนกันดูสิ มันไม่ได้เหลืองแป่นอะมันไม่ใช่เหลืองแบบเหลืองเหลือง แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเขียนว่า I love you like a summer night นะคะ เป็น quote หวานๆเสื้อยืดที่แบมอินมากๆก็คือเสื้อยืดสีขาวแล้วก็สกรีนตัวหนังสือเป็นสีแดงนะคะ คือรู้สึกว่ามันชิคอะใส่แล้วสวยมากๆ แบมว่าแบบเข้ากับทุกคนเลยนะ so cute นี่ก็คือเสื้อจากร้านสุดท้ายค่ะ มาจากร้าน White Balance บี เค เค นะคะ ซึ่งร้านนี้เขาก็จะเน้นเป็นแนวมินิมอลน่ารักน่ารักเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ก็มากันที่ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัว crop top ซึ่งเขามีชื่อว่า Fluffy Crop in White ถ้าจะไม่ผิด คือตรงไหล่เนี่ยจะดู oversize แล้วก็จะเป็น crop ขึ้นมานะคะ พูดเลยว่าแบบซื้อเสื้อ crop มาทุกแบรนด์ทุกรุ่น รู้สึกว่าชอบเสื้อ crop ของร้านนี้ที่สุด เพราะผ้านิ่มมาก เขาบอกว่ามัน fluffy อ่ะ ก็ fluffy จริงๆ มันเป็นผ้าที่ยืดได้ด้วยทุกคน คือใส่มามันจะไม่ดูอ้วนเลยอะทุกคน คือใครใส่ก็ได้ น่ารักมาก ก็คือตกตัวละ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ราคาน่ารักแล้วก็ใส่สวยใส่สบาย ครบทุกอย่างจบลงที่ตัวนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้ อันเนี้ยแบบบังคับซื้อทุกคนกดซื้อเลย ต้องซื้อ แล้วด้วยความที่เราชอบใช่ปะเราก็เลยแบบเฮ้ยมีตัวเดียวไม่ได้แล้วปะก็เลยจะ <laughs> จัดสีเขียวมาด้วยคือแบมไม่เคยมีเสื้อยืดสีเขียวเลยแล้วนี่ก็เป็นเสื้อยืดสีเขียวตัวแรกมันเป็นเขียวแบบเขียวสดๆที่ไม่ใช่เขียวทหารนะทุกคนจะพาสเทลก็ไม่ใช่อ่ะเป็นเขียวแบบเขียว candy อะไรเงี้ยดูดิถ้าใส่ไปคาเฟ่สีสดๆนะหืมสวยมากๆก็เป็นเหมือนเดิมเลยนะคะเป็นผ้ายืด แล้วก็เป็น crop อันนี้แอบคันนิดนึงเพราะไม่ใช่เสื้อยืดสกรีนแต่พูดเลยว่าชอบมากเพราะว่าไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนที่ทำแบบพู่ๆขึ้นมาถึงคอแต่ความจริงจะใส่แบบไหนก็ได้นะคะแต่แบบมาเป็นคนที่ชอบใส่แบบปาดไหล่แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ผอมๆแล้วใส่ตรงพู่ๆที่คอเนี่ยจะสวยมากแบมใส่แล้วแอบรู้สึกตันๆนิดนึงก็เลยใส่แบบปาดไหล่ดีกว่านะคะแล้วก็มันก็จะเป็นแบบตรงนี้เหมือนกันก็จะมีความแบบเป็นยางยืดตรงคอตรงแขนเสื้อแล้วก็ข้างล่างเหมือนกันนะคะใส่ไปสวนไปไร่ไปปิกนิกก็คือน่ารักแล้วก็สีของเขาจะเป็นสีแบบน้ำตาลเทาแต่จะออกไปทางเทามากกว่านะคะ match กับกางเกงขาสั้นขายาวกระโปรงคือเข้าทุกสิ่งนะคะตัวนี้ราคาก็อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะส่วนผ้าก็ไม่มีซับในนะคะแต่แบบก็คิดว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะไม่งั้นมันน่าจะร้อนมากๆแล้วก็ผ้ามีน้ำหนักพอสมควรเลยค่ะโอเคเลยน่ารัก แล้วก็กลับมาที่เสื้อยืดอีกรอบนะคะแต่นี้ไม่ใช่เสื้อยืดสกรีนทุกคนเป็นเสื้อยืดลายปัก น่ารักไหม เป็นการแบบว่าปักคู่สีจัดๆขึ้นมาเต็มไปหมดเลยอะค่ะ Sunshine State on my mind Summer Sunshine อะไรแบบนี้ว่าเล่นสี summer สวยมากซึ่งผ้าก็คือคงคอนเซปต์ว่านุ่มนุ่มแบบใส่นอนเหอะแต่ว่าด้วยความที่เราตัวเล็กใช่ปะเสื้อมันก็เลยมีความโหลดต่ำนิดนึงคลิปล่าสุดก็คือใส่เสื้อตัวนี้ถ่ายคลิปแต่ก็คือไม่เห็นลายเลยเพราะว่าใส่แล้วก็คุยอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบแบมใส่เสื้อยืดสีขาวแต่ความจริงคือมันมีลายนะคะทุกคนตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะซึ่งแบมเข้าใจว่าแบรนด์แรกแบรนด์สองเนี่ยแบบร้อยสองร้อยทำไมแบรนด์นี้ถึงโดดมาเพราะว่าเขาเป็นลายปักนะคะแล้วก็ปักละเอียดมากๆแบบลายที่ปักอะใส่ใจมันใส่ขึ้นมาแล้วมันก็ดูออกอะว่าแบบเฮ้ยงานดีละเอียดอะไรเงี้ยคือน่ารักมาก แล้วเราก็เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายของเราแล้ว ตัวนี้ก็จะเขียนว่า Summer Vacation แล้วก็จะเป็นลายปักเหมือนกัน ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็คือคุ้มแบบคุ้มไม่มีอะไรกันนะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบลายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากให้ feel แบบสีไม่ได้สดมาก มันจะออกแบบแนววินเทจนิดนึง เพราะแบมรู้สึกว่ามันไม่ได้สดเท่าตัวเมื่อกี้ ก็จะมีแบบน้องโลมาตัวนี้ด้วย ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะไม่ได้แบบโหลดต่ำเท่านั้น มันก็จะขึ้นมานิดนึง ค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ กับเสื้อทุกตัวที่แบมได้ haul ไปให้ทุกคนดู ก็เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบหรือเปล่า มันราคาน่ารักแล้วมันก็ดีจริงๆคนควรจะไปตามมาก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 ถึงมากที่สุด ถ้าเกิดใครอยากให้แบมปรับปรุงตรงไหน อยากให้ haul อะไร หรือว่าอยากจะให้มา match เสื้อผ้าแบบไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ช่วงนี้ยอดโควิดคนติดก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะแบมก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องอยู่บ้านกันไปยาวๆ แล้วก็แบมอาจจะผลิตคอนเทนต์แบบ work from home อะไรอย่างนี้เป็นลุคๆออกมาให้ทุกคนดู ยังไงก็ช่วยฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นี่ทุกคนเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าแบบเสื้อผ้าทั้งหมดเยอะแค่ไหนแล้วนี่ก็คือเสื้อผ้าทั้งหมดของเรานะคะ เยอะมาก ก็ขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ ถ้าเกิดใครชอบช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แบมด้วยนะคะ แล้วไว้เดี๋ยวแบมจะผลิตคอนเทนต์ออกมาให้ทุกคนดูจะได้ไม่เบื่อจะได้แบบว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนไม่รู้สึก depressed ไม่เหงานะคะ ถ้าเกิดยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็จะออกอาทิตย์หน้านะ พูดเลยว่าเป็น haul อีก แต่ว่าไม่บอกหรอกนะว่าเป็น haul อะไร ไว้เดี๋ยวรอดูนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย